สวัสดีครับ ผมติวเตอร์จินนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆ จะมานำเสนอให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ก็ไปติดตามชมกันเลยนะครับ เมื่อมี point มันจะกำหนด mass และเมื่อมี mass มันจะกำหนด point นั่นคือหัวใจหลักของ Mass Point Geometry ซึ่งมันยอดมากเลย เริ่มต้นเนี่ยเรามีเพียงอัตราส่วนของด้านเนี่ยคือสีแดง สองต่อสาม กับ หนึ่งต่อสอง เสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงรูปเรขาคณิต สอง มิติ นักคณิตศาสตร์เนี่ยได้ใช้การสร้าง mass ขึ้นมา ซึ่งเป็น mass ที่มีความสัมพันธ์กับอัตราส่วนเหล่านี้ ก็คือสีน้ำเงินกับสีเขียว ให้สอดรับกับความสัมพันธ์อัตราส่วนสีแดง สองต่อสาม กับ หนึ่งต่อสอง นี้ขึ้นมา พอเราสร้าง mass ตัวนี้ให้เข้ากับอัตราส่วนสีแดงมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ไอ้เจ้า mass เหล่านี้เนี่ยมันตอบกลับให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัตราส่วนต่างๆ คือสีชมพูออกมาอีกเพียบเลย โอ้ยอดมากเลยครับ มันเหมือนเป็นการสร้างระบบขึ้นมา ที่ให้ปัญหาของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบนั้น เรามีข้อมูลอยู่เพียงบางส่วน พอเราสร้างระบบที่มันสอดรับกับข้อมูลที่เราให้ไป ไอ้ระบบนั้นน่ะมันจะเปิดเผยข้อมูลส่วนอื่นๆ อีกมากมาย กลับคืนมาในระบบหรือในปัญหาเก่าของเรา โอ้เยี่ยมมากเลยครับ หัวข้อในวันนี้ที่จะพูดถึงก็จะเป็น เทคนิคที่ใช้ช่วยในการแก้โจทย์เกี่ยวกับเรื่องของเรขาคณิตสามเหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่า Mass Point Geometric นะครับ Mass Point Geometry ครับ มั่วจริง หลักการของเขาคืออะไรครับ หลักการคือเขาใช้เรื่องของสมดุลในการหมุนในวิชาฟิสิกส์ครับเข้ามาช่วยในการคำนวณอัตราส่วนของระยะทางนะครับ เรามาดูแนวคิดทฤษฎีของสมดุลของการหมุนนะครับ สมมุติว่าเรามีคานอยู่นะครับคานอย่าไปขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีหมุดที่เป็นจุดหมุนนะครับ เป็นหมุดสามเหลี่ยมสมมุตินะครับ วางไว้ใต้คาน ถ้าระยะทางตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายของจุดหมุนกับฝั่งขวาของจุดหมุนเนี่ยระยะของคานเนี่ยมันเท่ากัน ตามหลักการนะครับ คานมันจะสมดุลก็คือมันจะไม่หมุนนั่นเอง ความว่าเราจะเอา น้ำหนักตรงลูกตุ้มเนี่ยมาแขวนสองข้างเนี่ยแขวนเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าต้องแขวนให้เท่ากันนะครับ เพื่อให้น้ำหนักสองข้างนี้มันเท่ากันแล้วมันก็จะถ่วงกันพอดีจะแขวนมวลหนักหนึ่งกิโลกรัมกับหนึ่งกิโลกรัมก็ขอเรียกเป็นอัตราส่วนแล้วกันครับ เราจะแขวนห้ากิโลกรัมห้ากิโลกรัมสิบกิโลกรัมสิบกิโลกรัมเราจะใช้เป็นอัตราส่วนแล้วกันว่ามันเท่ากันเนาะต่อไปนี้เนี่ยเราจะพูดบนอัตราส่วนแล้วกัน จะเป็นอัตราส่วนของน้ำหนักกับอัตราส่วนของระยะทางจากจุดหมุนนั่นเอง ระยะทางระยะของคานเนี่ยที่ห่างจากจุดหมุนเนี่ยนั่นเองนะครับนี้เรามาดูในกรณีที่จุดหมุนเนี่ยมันได้ถูกเลื่อนไปครับ สมมติมันเลื่อนมาทางขวาอย่างนี้ปึ๊บมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วทำให้ระยะทางตรงนี้ไม่เท่ากัน สมมุติระยะทางมีอัตราส่วนเป็นสามต่อเจ็ดครับอืมเรามาดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยรับรองคานนี้จะล้มมาทางด้านซ้ายถูกไหมครับ จะพลิกลงมาตรงนี้จะหนักกว่าครับถูกไหมจะล้มลงมาตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้า เราไม่อยากให้คานมันล้มลงมาเราจะทำยังไงครับเราจะหาตัวน้ำหนักนะครับในหลักฟิสิกส์เนี่ยเขาจะหาตุ้มน้ำหนักเอาไปแขวนนะครับทีนี้แขวนยังไงครับแขวนให้ผลคูณระหว่าง mass กับระยะทางเขาเรียกว่า เอฟ แอล F คือน้ำหนักเป็นนิวตันในวิชาฟิสิกส์แล้วคูณกับ L L คือระยะของคานที่ห่างจากจุดหมุนนั่นเองและตั้งฉากกับแรง F เราจะทำให้ไอ้เจ้า เอฟ แอล สองข้างเนี่ยมันเท่ากันครับอืมเพราะฉะนั้นเราจะแขวนมวลเท่าไหร่ดีครับดูนะครับง่ายๆเลยครับไอ้เจ้าข้างนี้เราก็จะแขวนมวลด้วยอัตราส่วนสามอันนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนเจ็ดนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยผลคูณระหว่าง mass ตัวนี้ครับนี่คือ mass คูณกับระยะทางครับนี้ซึ่งเดี๋ยวตอนหลังผมจะขออนุญาตเรียกไอ้เจ้าระยะทางพวกนี้อัตราส่วนเรียกว่า point ทำไมเราเรียกมันว่า point เพราะว่าการที่เรารู้อัตราส่วนระยะทางนี้มันจะหาจุดนี่จุดสมดุลได้ว่าจุดสมดุลอยู่อยู่ตรงไหนนั่นเองใช่ไหมไอ้เจ้าตัวเลขสองตัวนี้มันเป็นการระบุเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากันเนี่ยแสดงว่าไอ้จุดสมดุลของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงกลางคานตัวเลขฝั่งไหนมากกว่าก็แปลว่าไอ้จุดสมดุลเนี่ยมันจะอยู่ไกลไกลจากขอบขอบคานทางด้านนั้นนะมากกว่านั่นเองมันจะไปอยู่ใกล้กับทางด้านตัวเลขที่น้อยกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นเราเลยเรียกไอ้เจ้าอัตราส่วนของระยะทางตรงนี้ว่า point แทนเพราะมันจะช่วยในการหาจุดของเรานั่นเองจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นเพียงอัตราส่วนหมดเลยนะครับก็คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นสามกิโลหรือเจ็ดกิโลหรือสามนิวตันหรือเจ็ดนิวตันให้มันได้อัตราส่วนนี้ครับอย่างเช่นผมคูณสองเข้าไปทั้งสองข้างอันนี้ก็จะเป็นหกต่อสิบสี่เราลองดูผลคูณนะครับหกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองอันนี้สิบสี่ สาม สี่สิบสองเห็นไหมครับเท่าเดิมครับอ่าผมเอาสามคูณห้าเป็นเก้าอันนี้สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับอลองเอาเจ้าแมสตัวนี้ไปคูณกับระยะทางนี้เก้า เจ็ด หกสิบสาม ยี่สิบสาม สาม หกสิบสามเห็นไหมครับผลคูณมันยังเท่ากันอยู่ครับเพราะนั้นมันจะทำให้เจ้าคานนี้สมดุลคือมันไม่หมุนนั่นเองนอกจากเจ้าแมสตรงนี้เนี่ยมันจะเท่าไหร่ก็ได้แต่ให้ได้สัดส่วนนี้ไอ้เจ้าระยะทางตรงนี้ก็เช่นกันระยะทางจริงเนี่ยอาจจะเป็นเจ็ดเซนสามเซนหรืออาจจะเป็นกี่เซนกี่นิ้วกี่เมตรก็ได้แต่ว่าให้ได้อัตราส่วนนี้อย่างเช่นตัวนี้ถ้าเราคูณสองเข้าไปก็เป็นสิบสี่ต่อหกครับลองคูณดูครับสิบสี่ สาม สี่สองอันนี้หก เจ็ด สี่สองเห็นไหมครับหรือจะเอาสิบสี่คูณหกอ่าสิบสี่คูณอ่าละคูณไม่ถูกนะครับแปดสิบสี่ครับอันนี้ตรงนี้ก็จะโอ้โหชัดเลยครับเท่ากันแน่นอนครับอันนี้สิบสี่คูณเก้าครับเริ่มยากครับสิบเก้า เก้า สิบเก้า สิบสอง ร้อยยี่สิบหกครับอันนี้ผมคูณมั่วๆไม่ใครคิดทันหรอกครับนี่หก สอง ร้อยยี่สิบหกครับอ่ะเท่าครับลองไปกดเครื่องเลขดูนะครับมันเท่าแน่นอนครับแต่ตัวเลขถูกมาไม่รู้นะครับอันนี้เมื่อกี้คิดมั่วครับ โอเคนะครับอ่านี่มันคืออัตราส่วนตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่าง mass กับ point ครับคืออะไรครับดูนะครับถ้าเกิดกำหนด mass ขึ้นมาเช่นผมกำหนดเลยผมห้อยลูกตุ้มตรงนี้ไปน้ำหนักเนี่ยมีอัตราส่วนเป็นสองต่อสามครับถ้าผมกำหนด mass ปุ๊บเนี่ยตอนนี้ตอนแรกยังไม่มี point ครับผมจะหา point ได้หาจุดหมุนได้ครับเพราะฉะนั้นจุดหมุนเนี่ยจะยังจะต้องอยู่ในลักษณะที่ทำให้ระยะทางเนี่ยมันจะกลับกันครับไอ้ตรงนี้สามใช่ไหมครับสามมันจะกลายมาเป็นฝั่งนี้ครับและสองมันจะมาอยู่ฝั่งนี้ครับเพราะนั้นจุดจะอยู่ประมาณนี้ครับอ่าจุดจะอยู่ตำแหน่งนี้ประมาณนี้ครับก็คือระยะตรงนี้จะเป็นสามและระยะตรงนี้จะเป็นสองครับสังเกตนะครับ mass มันจะสลับกันนะครับมันจะไขว้นะครับนี่ไอ้เจ้า mass ตัวนี้มันจะไปอยู่ระยะทางตรงนี้ไอ้เจ้า mass ตรงนี้มันก็จะมาอยู่เป็นระยะทางด้านฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้คือกรณีแรกส ใช้ตัวเลขที่ไม่เหมือนกันครับ เริ่มต้นสีชมพูจบด้วยสีแดงแล้วกันครับ เกิดสามเกิดสองเอาใหม่นะครับ เรามาดูคานอีกอันหนึ่งนะครับคราวนี้เริ่มต้นที่สีแดงแล้วกัน มาหมึกแดงแล้ว เมื่อกี้นี้เรากำหนด mass จะเกิด point เห็นไหมครับ มี mass จะเกิด point มี point จะกำเนิด mass เช่นกันครับ ใส่จุดหมุนลงไปตรงนี้ครับ ซึ่งทำให้เกิดระยะทางตรงนี้มีอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่ดีสี่ต่อเจ็ดครับ อ่ะก็มั่วๆกันไปนะครับ สมมุติเป็นสี่ต่อเจ็ดนะครับ พอเรามี point อย่างนี้ มันจะกำหนด mass ครับ point มันจะกำหนด mass ก็คือเวลาเราแขวนน้ำหนัก อัตราส่วนของน้ำหนักเนี่ยมันก็จะไขว้กันไอ้สี่ตัวนี้จะมาอยู่นี่ครับและไอ้เจ็ดมันจะมาอยู่นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้ทุกอย่างนี้เป็นอัตราส่วนหมดครับ มันเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการหาตัวเลขมาคูณทั้งสองตัวนั่นเองของอัตราส่วนนะครับ คอนเซ็ปต์มีอยู่เท่านี้ครับ Mass Point Geometry ครับ เมื่อมี mass จะเกิด point เมื่อมี point จะกำหนด mass โอเคไหมมี mass กำหนด point มี point กำหนด mass ที่สัมพันธ์กันได้ ใช้แค่นี้ครับ ทีนี้เอาไปใช้ในเรื่องอะไรครับ เขาเอาไปใช้ในการหาจุด centroid ครับสมมติผมวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมารูปหนึ่งครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะพูดถึง centroid แบบมันไม่ใช่ centroid แบบปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูในกรณีที่เป็น centroid แบบปกติที่เราเรารู้จักกันแล้วกันนะครับก็คือจะขีดเส้นจากจุดยอดเนี่ยไปแบ่งครึ่งฐานนะครับนี่เราจะสามารถอธิบายเรื่องเกี่ยวกับอัตราส่วนระยะทางของจุด centroid กันได้นะครับ ข้อตกลงที่เรารู้จักกันในเรื่องของ centroid นะครับก็คือเราจะลากจากยอดเนี่ยนะครับไปแบ่งครึ่งฐานนั่นแปลว่าด้านนี้กับด้านนี้จะเท่ากันถูกไหมครับนั่นคือระยะทางมันจะมีอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ก็จะไปแบ่งครึ่งฐานทางด้านนี้ อันนี้ก็จะมีอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอย่าลืมนะครับ ตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขอัตราส่วนนะครับ แล้วก็คู่ใครคู่มันนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับหนึ่งตัวนี้กับตัวนี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไร เอาไปอ้างอิงไม่ได้นะครับ ว่าระยะตรงนี้จะเท่ากับระยะตรงนี้ไม่ใช่นะครับอ่ามันเป็นคู่ใครคู่มันนะครับ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน จริงๆแล้วเรารู้แค่สองเส้นแค่นี้พอครับ อัตราส่วนสองคู่นี้มันจะไปกำหนดอัตราส่วนของตัวที่สามเองอัตโนมัติเลยครับ เรามาดูครับ เรามาใช้หลักเมื่อกี้นะครับอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือระยะทางใช่ไหมครับ นั่นคือ point ครับ เมื่อมี point มันจะกำหนด mass เดี๋ยว mass เราจะเขียนตรงตามตามคานนี่นี่เรามองว่านี่คือคานเอาคานมาวางตรงนี้ครับไอ้ตรงนี้คือจุดหมุนครับ เมื่อมี point ก็จะสามารถกำหนด mass ครับ ไขว้ครับ เอาหนึ่งไขว้มาอยู่นี่ครับ นี่เป็น mass ตัวนี้ เอาหนึ่งไขว้มานี่ครับ นี่เราจะเกิด mass ตรงนี้นะครับ ทีนี้ไอ้คานตรงนี้รับน้ำหนักเท่าไหร่ครับจินตนาการนะครับ มันห้อยลูกตุ้มตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งเพราะนั้นคานตรงนี้มันรับทั้งสองเส้นเลยสองจุดเลย เพราะนั้นมันก็จะมีน้ำหนักเท่ากับเอาหนึ่งมาบวกกับหนึ่งนะครับ เป็นสองนะครับ เสร็จแล้วมาดูทางด้านฝั่งนี้นะครับทำเหมือนกันครับ เราจะหาอัตราส่วน mass นะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งมานี้ครับ และอันนี้ก็ไขว้มาเป็นหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งบังเอิญมันตรงกันพอดีนะครับ ตรงสังเกตตรงนี้มันเป็นจุดเชื่อมระหว่างคานนี้กับคานนี้นะครับ มันก็เลยจะเกี่ยวข้องกับการเอาอัตราส่วนสองอัตราส่วนมาซ้อนกันนะครับเอามาต่อกันนะครับ โดยที่เรามีตัวเชื่อมครับ ตัวที่เป็นจุดเดียวกันเนี่ย ถ้าเราจะเชื่อมแบบนั้นได้นะครับ ไอตัวเลข mass ตรงจุดเชื่อมเนี่ยต้องเท่ากัน ตรงนี้ต้องระวังครับ จำไว้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาคานสองคานมาต่อกันนะครับ มันมีจุดร่วมเนี่ย จุดร่วมต้องมีอัตรา mass เท่ากันนะครับ จากทั้งสองคาน จริงๆไม่จำเป็นต้องสองคานด้วย เมื่อไหร่ที่มีคานมาเชื่อมกันเนี่ย ไอ้เจ้าจุดเชื่อมเนี่ยมันเป็น mass ร่วมเนี่ย มันจะต้อง มี mass เท่ากันหมดเลยครับจากทุกๆคานเลยครับอืมโอเคนะครับมาดูตัวนี้ครับเพราะนั้นเนี่ยข้อนี้มันฟลุกเท่ากันพอดีเห็นไหมครับเพราะนั้นตรงนี้ก็จะใช้ได้ครับเอามาเป็นอัตราส่วนร่วมกันได้ครับเพราะนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งครับตัวนี้เหมือนเดิมครับอีกคานอันนี้มันรับน้ำหนักสองอันนี้เพราะนั้นต้องเอารวมกันก็กับจุดนี้รับน้ำหนักสองครับจุดนี้ครับรับน้ำหนักจากฝั่งนี้ฝั่งนี้รวมกันก็คือรับน้ำหนักไปสองครับเอาละครับเห็นไหมครับจากการที่เรากำหนดสีชมพูเห็นไหมครับเรากำหนดสีชมพูกำหนด point นะครับก็คืออัตราส่วนของจุดสมดุลตรงกลางนี้นะครับมันอยู่ตรงกลางพอดีเลยได้อัตราส่วนเป็นหนึ่งเห็นไหมก็คือเราเรียกมันว่า point เรากำหนด point ออกมามันจะได้อะไรครับได้ mass เกิดสีน้ำเงินนี้ขึ้นมาครับและกลับกันครับเมื่อมันมี mass ครับมันก็จะกำหนด point ขึ้นมาได้ครับเรามาไล่ดูทีละคานนะครับเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเขียวแล้วกันนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นจุดหมุนนะครับเห็นไหมครับว่ามันมี mass มันจะสมดุลได้เมื่ออะไรครับเมื่อระยะมันจะครับมันจะไขว้กันจำได้ไหมครับ mass ตรงนี้เป็นสองเพราะนั้นตรงนี้อัตราส่วนจะเป็นสองไอ้ตัวนี้หนึ่งใช่ไหมครับก็จะวิ่งมาอยู่นี่ครับมันจะวิ่งไขว้กันครับมาดูเส้นนี้ครับเส้นนี้ก็สองวิ่งมานี่ครับหนึ่งวิ่งมานี่ครับเส้นนี้ครับสองตัวนี้วิ่งมานี่ครับหนึ่งตัวนี้วิ่งไปนู่นครับไขว้ไปครับเห็นไหมครับเราจะได้อัตราส่วนความยาวตามทฤษฎีที่เราเรียนกันมาครับเส้นมัธยฐานเนี่ยมันจะมีอัตราส่วนหนึ่งต่อสองเห็นไหมครับทุกเส้นเลยนะครับอันนี้มันเป็นมัธยฐานรูปสามเหลี่ยมตามนิยามของคณิตศาสตร์นะครับเพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้มี mass หรอกครับเขาไม่ได้มี mass อันนี้เป็นในทางฟิสิกส์นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางมวลนะครับมี mass เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้แต่ทีนี้เนี่ยในกรณีที่ไอ้เจ้าอัตราส่วนพวกนี้มันเปลี่ยนมันจะทำให้เจ้าระยะข้างในเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปครับอีกสักตัวอย่างนะครับอันนี้ครับเราให้เส้นนี้เนี่ยระยะทางเรามีอัตราส่วนเป็นสามต่อสี่เส้นนี้เรามีอัตราส่วนเป็นสองต่อสามนะครับให้เราจินตนาการว่าเรามองอยู่มุมมองด้านบนนะครับแล้วมองขาจากมุมบนนะครับคือเดี๋ยวเราจะแขวน mass เนี่ยให้ดิ่งลงไปข้างล่างให้คานนี้ไม่หมุนมีจุดหมุนนะครับจำได้ไหมครับ mass มันจะไขว้กับระยะทางตรงนี้นะครับเพราะนั้นสามก็จะมาเกิด mass ตรงนี้เป็น mass เป็นสามนะครับที่เราต้องแขวนหมวดอันนี้ก็จะเป็นสี่นะครับมาดูคานทางฝั่งนี้บ้างอันนี้ก็สามไขว้มาซึ่งตรงพอดีเป๊ะเลยก็โชคดีไปตรงนี้สองก็ไขว้มาตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับจุดร่วมเนี่ยมันเป็นคานเอามาเชื่อมกันใช่ไหมเพราะนั้นจุดนี้มันจุดเดียวกัน จุดร่วมที่เอาคานจุดร่วมของคานสองคานหรือขึ้นไปเนี่ยกี่คานก็ได้เนี่ยมันควรจะต้องมี mass เท่ากันครับเพราะมันเป็นจุดเดียวถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ยเราต้องมีการไปปรับอัตราส่วนด้วยการคูณเข้าไป เพื่อให้ได้ ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับเอาไว้เดี๋ยวตัวอย่างหน้าก็จะมีกรณีที่ ไขว้มาแล้วตัวเลขตรงนี้มันไม่ไม่เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงนะครับเราก็ได้ mass มาแล้วแต่ละจุดนะเราไปดูตรงจุดหมุนทั้งหลายตรงนี้นะครับไอ้จุดหมุนพวกนี้ไอ้เจ้าค่า mass ของมันอ่ะมันก็คือเอาค่า mass ที่ปลายคานมาบวกกันใช่ป่ะมันเหมือนจุดรับน้ำหนักอ่ะก็เราแขวนมวลตรงนี้สามมวลตรงนี้สี่เพราะตรงนี้ก็ต้องรับเจ็ดนั่นเองนะก็รับเท่ากับผลรวมนะครับตรงนี้สามกับสองเพราะนั้นก็รวมกันเป็นห้าจุดนี้รับสี่กับสองก็เป็นหกนะครับอ่าเสร็จแล้วครับ มันก็จะเกิด mass ต่างๆตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้ก็มีผลรวมก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้า ห้าบวกสี่ก็เก้า สามบวกหกเก้าเห็นไหมครับสังเกตดูครับเห็นไหมจุดร่วมมันจะมี mass รวมเท่ากันหมดเลยทุกเส้นทาง ถ้ามันไม่เท่าเนี่ยต้องมีการปรับตรงนี้ข้อนี้มันก็เท่าครับก็ไปดูผลที่เกิดขึ้นจาก mass อีกทีครับดูจากคานล่างนี้นะครับเกิดไขว้ครับไขว้ mass ก็จะเป็นสองกับสี่นั่นเองเป็นอัตราส่วนนะครับเราทำเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็จะได้เอาสองหารครับสอง หนึ่ง สอง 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 สี่คานนี้ครับคานนี้ก็จะเป็นหกต่อสามนะครับตัดด้วยสามครับสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกก็จะเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อสองคานนี้ก็จะเป็นสองต่อเจ็ดครับคานเส้นนี้ก็จะเป็นห้าต่อสี่เรียบร้อยเพราะนั้นเราก็จะได้อัตราส่วนของความยาวของเส้นต่างๆก็จะทำให้เราระบุจุดตรงนี้ได้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเรียบร้อยแล้วครับจุด centroid เพราะเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลางจริงนะครับมันก็เกี่ยวข้องกับสัดส่วนที่จุดที่เราเริ่มต้นเอาไว้ครับมันก็จะมีผลต่อ centroid เอ่อไอ้ Mass Point Geometry เนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนกับเป็นการสร้างคานขึ้นมาจริงๆแล้วก็แต่เป็นคานที่มันทำไมอ่ะมันมี mass ไม่ได้ไม่ได้คงที่ตลอดชิ้นงานมันจะมี mass แต่ละจุดเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ให้ระบบที่ได้เนี่ยมันมีโครงสร้างที่สอดรับที่มันเท่ากันพอดีเลยกับรูปแบบที่โจทย์ให้มาในตอนเริ่มต้นนั่นเองสังเกตเห็นไหมครับจุดเนี่ยมัน shift มาอยู่ทางด้านนี้ใกล้ทางด้านแสดงว่าอะไรครับมวลทางฝั่งนี้มันจะเยอะกว่าลงมาด้านล่างด้วยเห็นไหมอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ล่างนะโซนนี้จะมีมวลมากกว่าทางฝั่งจุดก็จะมานี้ถ้าเกิดว่าสมมุติตอนแรกโจทย์มาเนี่ยจุดมันมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เดาได้ว่าฝั่งนี้มันจะมีมวลมากกว่าก็จะเป็นเป็นลักษณะเหมือนจุด centroid ของโครงสร้างสามเหลี่ยมที่มันมีน้ำหนักไม่ได้คงที่มาดูกันนะครับตอนนี้โจทย์ได้กำหนด point มาครับก็คือสองจุดนี้นะครับก็คือจะมีอัตราส่วนตามนี้จริงๆแล้วโจทย์จะกำหนดแค่นี้นะครับเดี๋ยวมันจะกำหนดไอ้เจ้าเส้นมัธยฐานอีกเส้นหนึ่งได้นะครับขออนุญาตเรียกว่ามัธยฐานจริงๆในทางคณิตศาสตร์ตรงนี้จะไม่เป็นเส้นมัธยฐานนั่นแหละเพราะว่าอัตราส่วนตรงนี้มันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งนะจะเป็นในทางฟิสิกส์เนี่ยเป็น centroid ในทางฟิสิกส์ก็คือเราทางฟิสิกส์เขาจะจินตนาการว่าไอ้เจ้า mass ตรงนี้แต่ละจุดเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆตรงนี้มันไม่ได้มีความหมายในทาง mass ทางอะไรนะไม่มีน้ำหนักครับมันเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติครับมีแค่เส้นกับจุดอะไรพวกนี้ครับออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเออคนที่คิดนี่ก็เก่งกันนะเอา mass มาใส่ให้มันครับจินตนาการครับใส่เข้าไปซึ่งไม่เกี่ยวเลยครับพอใส่ mass เข้าไปให้มันแล้วเนี่ยไอ้ mass ที่ใส่ขึ้นมามันดันไปกำหนดมาตราส่วนตัวนี้ทำให้เกิดระบบที่ในชีวิตจริงถ้าเราสร้างคานขึ้นมาแล้วกำหนดน้ำหนักตามที่ว่านั้นนะครับที่เดี๋ยวเราเราจะกำลังจะทำเนี่ยมันจะได้จุด centroid ไปอยู่ที่จุดตัดตรงนี้จริงๆเลยนั่นเองแล้วเราก็ถอดเอาแค่รูปร่างมันอะแค่รูปร่างของมันเอามาใช้กับโจทย์ข้อนี้เห็นปะ mass ไม่ได้ใช้เราสร้างขึ้นมาช่วยเฉยเราก็ไม่ได้เอามาใช้อะไรมันมันก็เอามาใช้ประโยชน์ได้เลยโอ้โหเทพจริงๆคนที่คิดนะครับเปลี่ยนจาก point ให้เป็น mass นะครับตรงนี้เมื่อมี point จะกำหนด mass นะครับอันนี้ก็จะไขว้ได้ออกมาเป็นห้านะครับจะเห็นว่า mass ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นตรงนี้จะได้ห้านะครับแต่ถ้าเกิดเราทำจากคานนี้เห็นไหมมันจะได้เจ็ดเกิดปัญหาได้เห็นไหมครับมันไม่เท่ากันเห็นไหมมันมีจุดเชื่อมมันเป็นจุดเชื่อมของทั้งสองคานจุดเดียวกันมันต้องมีน้ำหนักเท่ากันแต่นี้มันมาไม่เท่ากันเห็นไหมครับเพราะนั้นเราต้องทำให้มันเท่ากันด้วยการเปลี่ยนอัตราส่วนพวกนี้ครับหลักการก็คือเราสามารถคูณทั้งสองตัวนี้ได้ด้วยเลขเดียวกันนะครับทำยังไงดีครับก็อันนี้ก็เอาง่ายๆเลยครับฝั่งนี้ก็คูณได้เจ็ดเข้าไปครับก็เพราะนั้นเจ็ดคูณห้าก็จะได้สามสิบห้านะครับขอเปลี่ยน mass เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าครับเพราะนั้น mass ที่เท่ากันเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นสามสิบห้านะครับเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปดกลายมาเป็นตัวนี้ครับไขว้มาครับนี่คืออัตราส่วน mass มาดูเส้นนี้บ้างเส้นเมื่อกี้นี้เราคูณเจ็ดเส้นนี้เราจะคูณคูณห้าครับมันจะไขว้กันครับสลับกันนะครับเห็นไหมเจ็ดตัวนี้ไปคูณห้าได้สามสิบห้า เก้าคนนี้ไปคูณห้าได้สี่สิบห้าครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ mass ตัวนี้เป็นสี่สิบห้าครับเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมตอนนี้เราสามารถเชื่อมเชื่อมจุดตรงนี้ได้นะครับจุดเริ่มห้าคูณเจ็ดอันนี้เจ็ดคูณห้าครับทีนี้เราก็มาใส่ mass ตรงตามจุดจุดต่อตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยคานเนี่ยมันเชื่อมสองจุดนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรับน้ำหนักน้ำหนักสองฝั่งเนี่ยมาบวกกันยี่สิบแปดบวกสามสิบห้าเป็นห้าสิบ หกสิบสามครับตรงนี้สี่สิบห้าบวกสามสิบห้าเจ็ดสิบ แปดสิบครับอ่าทีนี้มาดูว่าจากสิ่งที่อัตราส่วนสองตัวเนี่ยที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้างครับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครับไอ้แมสพวกนี้เนี่ยมันก็กำหนดอัตราส่วนมาที่ด้านนี้ก่อนเลยครับยี่สิบแปดกับสี่สิบห้าครับเพราะนั้นมันจะกำหนดตำแหน่งได้มันจะบังเอิญเป็นตำแหน่งที่พอดีเลยนะครับตรงนี้ครับจากระบบที่เราทำมาเนี่ยโดยการอาศัยความสมดุลมันจะได้เส้นนี้แน่ๆนอนๆเลยครับมันจะเป็นจุดตัดครับคล้ายจุด centroid ครับแต่เป็น centroid ของรูปสามเหลี่ยมที่มีน้ำหนักไม่ได้คงที่นะครับอัตราส่วนตรงนี้เราจะทราบเลยจากนี้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเลขตัวสีชมพูนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับอัตราส่วนจะเป็นยี่สิบแปดต่อสี่สิบห้าครับทำเป็นสัดส่วนอย่างต่ำได้ไหมเนี่ยเอสเศษส่วนอย่างต่ำเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เก้า ห้าโอ้ไม่มีตัวร่วมเลยครับใส่ไปตามนี้นะครับยี่สิบแปดกับสี่สิบห้าครับคือถ้าทำเป็นตัวร่วมได้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้เราควรจะทำมันจะได้ดูง่ายๆตัวเลขเยอะมันดูน่ากลัวไปดูเส้นนี้เลยครับดูนะครับแมสตรงนี้ที่เกิดขึ้นเท่าไหร่ครับอ่าก็คือเอาสองตัวนี้บวกกันหกสิบ เจ็ดสิบสามครับเพราะนั้นมันก็จะกำหนดอัตราส่วนของเส้นนี้ครับก็จะเป็นเจ็ดสิบสามต่อสามสิบห้าครับทางด้านนี้ก็ไขว้ไปครับอันนี้ก็จะเป็นสี่สิบห้าอันนี้ก็จะเป็นหกสิบสามทางด้านนี้ไขว้มานี่ก็เป็นแปดสิบอันนี้ก็จะเป็นยี่สิบแปดครับเห็นไหมครับกำหนดมาแค่อัตราส่วนสองอันนี้นะเห็นไหมครับแดงๆเราสามารถหาอัตราส่วนของเส้นคู่ต่างๆได้ทุกคู่เลยครับอืมเป็นไงครับแจ๋วไหมครับนี่แหละครับ นั่นก็คือเป็นการระบุตำแหน่ง centroid นั่นเองมัธยฐานของสามเหลี่ยมที่จินตนาการว่าน้ำหนักมันไม่เท่ากันตามนี้ครับตรงนี้น้ำหนักประมาณสี่สิบห้ากิโลกรัมสมมติสมมติจริงๆมันเป็นอัตราส่วนอ่ะให้หนักสี่สิบห้ากิโลกรัมแปดสิบกิโลกรัมสามสิบห้า หกสิบสาม ยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมว่า น้ำหนักมันเทไปทางด้านไหนมันมาทางด้านแปดสิบเห็นไหมครับเพราะนั้นอีกจุดตัดเนี่ยมันก็จะใกล้ทางด้านแปดสิบนะ สุดยอดมากแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่มันไม่มีน้ำหนักเราขีดมันขึ้นมาปึ๊บปึ๊บกำหนดอัตราส่วน แต่เราเอาเรื่องราวของฟิสิกส์มาใช้ครับไปสมมุติว่าให้มันมี mass ทีนี้ฟังดูมันไม่น่าเชื่อถือเนอะ เอออยู่ดีเราไปกำหนด mass ให้มันเราไม่ได้กำหนดส่งเดชนะครับเรากำหนดตามอัตราส่วนตัวนี้ครับเพราะว่าอัตราส่วนตัวนี้ไอ้ point ตัวนี้มันไปกำหนด mass ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปลี่ยนอัตราส่วนตรงนี้ไปเนี่ยมันจะได้จุด centroid เปลี่ยนไปนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้น mass ไม่ได้อิสระครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว การใช้ mass เนี่ยบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะ เหมือนไม่น่าเชื่อถือเลยไปหยิบ mass ขึ้นมาลอยๆมาใช้นั้นอยากให้มันได้อัตราส่วนเท่าไหร่ก็กำหนด mass ส่งๆเปล่านะครับเราไม่ได้กำหนด mass เองครับ ไอ้เจ้า อัตราส่วนของระยะทางมันเป็นตัวกำหนด mass ครับเพราะนั้นโจทย์มันมีอัตราส่วนมาอย่างไง มันก็จะมี mass เป็นของมัน ซึ่งเราไม่รู้ ถ้าเราอยากรู้เราก็ มาเรียนรู้นะครับตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะหาได้นั่นเองเพราะนั้นเนี่ยไม่ได้มั่วนะครับ มันก็จะเป็นไปตามสมดุลก็คือ ถ้าเกิดเราสร้างคานให้มีคุณสมบัติตามนี้ครับมันจะได้คานของจริงครับคานรูปสามเหลี่ยมเนี่ยครับนี่คานเชื่อมทั้งหลายแล้วไอ้จุดนี้คือจุดสมดุลก็คือเราเอาเข็มไปจิ้มตรงนี้แล้วเรายกคานโอ้โหเวอร์ไปไหมครับ ก็คือจะบอกว่าเราสามเสาก็ได้ครับเสาไปปักตรงนี้ครับสร้างคานตามอัตราส่วนตามเหล่านี้นะครับตามสิ่งเหล่านี้น้ำหนักน้ำหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาเสาเนี่ยไปปักตรงนี้ครับแล้วเราสามารถยกคานตัวนี้ให้ลอยขึ้นได้โดยที่มันไม่หมุนครับนี่ตามทฤษฎีเนี่ยในชีวิตจริงถ้าเราไปสร้างคานจริงมันได้รูปแบบนี้มีอัตราส่วนแบบนี้ซึ่ง ไออัตราส่วนต่างๆเหล่านี้มันมาสอดคล้องกับสามเหลี่ยมรูปนี้ไอตอนที่มันยังไม่มีแมสพอดีมันก็เลยใช้ได้นั่นเองทีนี้ไอเจ้าอัตราส่วนพวกนี้เอาไว้ทำอะไร มันก็จะเกี่ยวข้องในการคำนวณโจทย์ในเรื่องของพื้นที่เพราะว่า อัตราส่วนของระยะทางเนี่ยมันจะไปมีผลต่ออัตราส่วนของพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับหรือไม่ก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับนี่แหละโจทย์ในการหาอัตราส่วน ของความยาวของฐานอะไรพวกนี้ความยาวของเส้นต่างๆคู่ต่างๆพวกนี้เส้นมัธยฐานพวกนี้นั่นเองมาดูตรงนี้นะครับสิ่งที่อยากจะให้ สังเกตอีกจุดนึงนะครับที่สำคัญเลยดูนะครับเจ้าจุดศูนย์กลางตรงนี้ครับแล้วเราดูแต่ละเส้นนะลองดูอย่างเส้นนี้นะครับเราดูผลรวมของแมสครับสองฝั่งจุดนี้ครับเป็นของคานนี้ครับก็จะเกิด น้ำหนักที่รับของจุดนี้เนี่ยก็คือสี่สิบห้าบวกกับหกสิบสามรวมได้หนึ่งร้อยแปดเห็นไหมครับ แล้วมันเป็นจุดเชื่อมกับคานอื่นๆอย่างเช่นคานอันนี้ครับ สังเกตนะครับน้ำหนักที่มันรับก็คือยี่สิบแปดบวกแปดสิบได้หนึ่งร้อยแปด แล้วก็คานอันนี้ครับที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือเจ็ดสิบสามกับ สามสิบห้ารวมกันก็ได้หนึ่งร้อยแปดเลยนะครับ จุดที่มันเชื่อมกันเนี่ยครับ มันจะมีแมส เท่ากันในทุกเส้นทางครับทุกอัตราส่วนของมันนะครับเห็นไหมครับจุดนี้ยี่สิบแปดครับมันก็จะเป็นอัตราส่วนมันเป็นยี่สิบแปดแล้วทางด้านนี้มันก็จะเห็นไหมจุดจุดเชื่อมเนี่ยมันก็จะมีแมสเท่ากันใน ในแต่ละอัตราส่วนของตัวเองนะครับของแต่ละฝ่ายนั่นเองจะมีการเอาตัวอย่างที่ เอา เอา Mass Point Geometry เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับโจทย์ที่มันเกี่ยวข้องกับการหาความยาวหาพื้นที่อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็จะให้รู้จัก Mass Point Geometry กัน เบื้องต้นพอสังเขปนะครับ โอเคครับ